PLAYMAKER วันนี้ขอเสนอย้อนรอยนักเตะยูเวนตุสชุดแชมป์ซีเรียอาอิตาลีฤดูกาล 2011-12 ศึกซีเรียอาอิตาลีฤดูกาล 2011-12 ถือเป็นการ comeback กลับมาคว้าแชมป์ลีกได้สำเร็จของทีมยูเวนตุสนับตั้งแต่ถูกปรับตกชั้นไปเมื่อปี 2006 โดยสำหรับทีมม้าลายเก็บคะแนนไปถึง 84 คะแนน ทิ้งห่างอันดับที่ 2 อย่าง AC มิลานอยู่ 4 คะแนน โดย 84 คะแนนของยูเวนตุสก็มาจากสถิติการชนะไป 23 เกม เสมอ 15 เกม และแพ้ 0 เกม โดยทำประตูใส่คู่แข่งไป 68 ลูก และเสียประตูไป 20 ลูก ซึ่งนอกจากนี้ยังเป็นปีแรกของอันโตนิโอ คอนเต้ที่เข้ามาคุมทีมยูเวนตุสและก็พาทีมคว้าแชมป์ลีกแบบไร้พ่ายตั้งแต่ฤดูกาลแรก นั่นทำให้คลิปนี้เราจะพาไปย้อนชมขุนพลนักเตะยูเวนตุสชุดแชมป์ซีเรียอาอิตาลีฤดูกาล 2011-12 ว่าปัจจุบันพวกเขาอยู่ไหนกันบ้าง เริ่มต้นที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูก็คือจารุจิ บุฟฟอน อดีตมือเก่าทีมชาติอิตาลี ปัจจุบันในวัย 44 ปี ค้าแข่งอยู่กับปาม่า มาโก สโตลาลี นายประตูชาวอิตาลี ปัจจุบันในวัย 45 ปี เคยทำหน้าที่เป็นสตาฟโค้ชให้กับทีมยูเวนตุส มาที่ในตำแหน่งกองหลัง อันเดียบาซายี กองหลังชาวอิตาลี ปัจจุบันในวัย 41 ปี เป็นโค้ชฝ่ายเทคนิคให้กับทีมชาติอิตาลีชุดเยาวชน นอกจากนี้ยังเป็นนักวิจารณ์ฟุตบอลให้กับช่องดาโซน stephan ลิสไตเนอร์ ฟูลแบ็กชาวสวิตเซอร์แลนด์ ปัจจุบันในวัย 38 ปี เป็นเฮดโค้ชให้กับทีมบาเซล U15 จอโจ คิเอลลินี อดีตปราการหลังทีมชาติอิตาลี ปัจจุบันในวัย 38 ปี ค้าแข่งในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์กับ LAFC เลโอนาร์โด โบนุชชี กองหลังชาวอิตาลี ปัจจุบันในวัย 35 ปี ค้าแข่งอยู่กับยูเวนตุส เปาโล เดเชเย่ แบ็กซ้ายชาวอิตาลี ปัจจุบันในวัย 36 ปี ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยโค้ชทีมอะคาเดมี่ของยูเวนตุส มาติน กาเซเลส กองหลังชาวอุรุกวัย ปัจจุบันในวัย 35 ปี ค้าแข่งอยู่กับ LA Galaxy ฟาบิโอ กอสโซ อดีตแบ็กซ้ายทีมชาติอิตาลี ปัจจุบันในวัย 44 ปี เป็นผู้จัดการทีมโฟซิโนเน่มาที่ตำแหน่งกองกลางของทัพม้าลาย อันเดียปีโล อดีตมิดฟิลด์ทีมชาติอิตาลี ปัจจุบันในวัย 43 ปี เป็นเฮดโค้ชให้กับทีมฟาติ คารากุมลุก สโมสรในตุรกี คาดิโอ มาคิซิโอ กองกลางชาวอิตาลี ปัจจุบันในวัย 36 ปี เพิ่งแขวนสตั๊ดไปเมื่อปี 2019 อาตูโร วิดาล กองกลางทีมชาติชิลี ปัจจุบันในวัย 35 ปี ค้าแข่งอยู่กับฟาเมงโก ซิโมเน่ เปเป้ ปีกชาวอิตาลี ปัจจุบันในวัย 39 ปี ไม่ได้ผ่านตัวเองมาทำงานด้านโค้ชทีมฟุตบอล หลังแขวนสตั๊ดไปตั้งแต่ปี 2017 เอ็มมานูเอเล่ จักเคลินี กองกลางชาวอิตาลี ปัจจุบันในวัย 37 ปี เป็นนักวิเคราะห์และนักวิจารณ์ฟุตบอล ให้กับช่องดะโซน มาเซโล เอสติกาลิเบีย กองกลางชาวปารากวัย ปัจจุบันในวัย 35 ปี ค้าแข่งอยู่กับโซลเดอร์อเมริกา ทีมฟุตบอลในปารากวัย มิลอส คาซิตปีกชาวเซอร์เบีย ปัจจุบันในวัย 37 ปี ไม่ได้ผันตัวเองมาทำงานด้านโค้ชฟุตบอล ซิโมเน่ ปาโดอิน กองกลางชาวอิตาลี ปัจจุบันในวัย 38 ปี เป็นหนึ่งในสตาฟโค้ชของทีมยูเวนตุส เอลเจโล เอเลีย ปีกชาวเนเธอร์แลนด์ ปัจจุบันในวัย 35 ปี เป็นนักเตะฟรีเอเย่นลูก้า มาโลเน่ กองกลางชาวอิตาลี ปัจจุบันในวัย 32 ปีค้าแข่งอยู่กับสโมสรมอนซา มาที่ในตำแหน่งกองหน้า อเลสซานโด เดลปิเอโร อดีตกองหน้าทีมชาติอิตาลี ปัจจุบันในวัย 47 ปี ทำธุรกิจส่วนตัว ฟาบิโอ ควายาเลลล่า กองหน้าชาวอิตาลี ปัจจุบันในวัย 39 ปี ค้าแข่งอยู่กับซามโดเรีย อเลสซานโด มาตี กองหน้าชาวอิตาลี ปัจจุบันในวัย 38 ปี ไม่ได้ผันตัวเองมาทำงานด้านโค้ชฟุตบอล มาโก บอลิเอลโล กองหน้าชาวอิตาลี ปัจจุบันในวัย 40 ปี ไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับโค้ชฟุตบอล มีโก วูชินิต กองหน้าชาวมอนเตเนโกร ปัจจุบันในวัย 39 ปี ไม่ได้ผันตัวเองมาทำงานด้านโค้ชฟุตบอล ส่วนผู้จัดการทีมของทัพม้าลาย ก็คืออันโตนิโอ คอนเต้ กุนซือชาวอิตาลี ปัจจุบันในวัย 53 ปี เป็นผู้จัดการทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ ฝากอีกหนึ่งช่องทางการติดตามของเราได้ที่เพจ Facebook PLAYMAKER และถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางช่อง PLAYMAKER นะครับ